มีงานแล้วไล่ไก่บ่ทัน ไก่แล่นไก่แล่นคือเลยแข็งยืนหุ่น มีปัญญา อันโดดจะเป็นอะไร
อ๋อ ล่ามขาไว้เห็นบ่นี่
บ่ตัวนั้น
นกลิ้นบ่นี่
หญ้าคู่อ่าง
บ่ตัวนี้ตัวนี้คู่อ่างบ่นี่
อ่างคู่คน
โอ้สุดยอดเลย อ๋อจับเขาจับเขาเอ้า เอา ไหนตัวไหนอีก เอา เอาเล่นลูกเอ้า โอ้ ครับมื้อนี้มาเยี่ยมบ้านน้องชายครับ มีแต่สุดยอดนก
ไปทางสร้าง
มีแต่สุดยอดนกนะครับนี่
หากบ่มีโอกาส มีเวลา นั่นละบ่มี หมวกก็นั่นหมวกรอบ
ไอ้ไอ้พวกที่อันนี้ห้อยๆล่อล่อบ่เนี่ย ไอ้ต้นนกไม้บ่นั่น นกลูกบ่น่ะ
ลูกก็มาเมื่อวาน
บ่
มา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 ละมาจาก
อ๋อ ไอ้ตัวนี้บ่หมื่นสามนี่
มาแต่สีเกต
อ๋อตัวนี้หมื่นสามครับตัวนี้นก หมื่นสาม
หนึ่งร้อยสีเหลืองเด้อนราธิวาสมาดิ
ตัวนี้นะ
เออแต่นราธิวาสมา
อ้ายสุดยอดสุดยอดเอาลูกอ๋อ อ๋อ
โอ้ยช่าง
ด่างก็มีด่างก็มี โอ้เอา